안녕 안녕 나는 ปอนข้าวยา <laughs> ก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้พบช่องปอนข้าวไลฟ์สไตล์ Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาวองพาเที่ยวกันค่ะ เย่แต่เราลาโรงเรียนครึ่งเช้านะคะเดี๋ยวเราก็ต้องเรียนออนไลน์ต่อนะคะ มีสอบด้วยวันนี้โอ้ my god ไม่อยากสอบเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราจะไป krabi กันค่ะมา vlog พาเที่ยวกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะนะคะจะมาทำผมก่อนผมยุ่งมากเลยนะคะ <laughs> วันนี้ก็โอ๊ยไก่ขันนะคะทุกคน <laughs> แล้วเรานะคะจะมามัดผมนะคะ ทรงเดิมทรงใจ ทรงแบบใช้บ่อยสุดแล้วนะคะ เฮ้ย อันนี้ใช้ยางนะคะ ทุกคนไปไหนกันบ้างเอ่ย แต่ช่วงนี้โอไมครอนเริ่มเข้ามาแล้วนะคะทุกคนระวังกันด้วยนะคะ เราเที่ยวปิดเทอม <laughs> เดี๋ยวเราจะไปกับคุณน้านะคะ คุณแม่ไม่ได้ไป มัดผมนะคะทุกคน 1 นาทีแล้วป้นข้าวถ่ายกับ iPad นะคะวันนี้ เพราะว่าโทรศัพท์ป้นข้าวเป็นอะไรไม่รู้นะคะ เป็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วเครียดมากเลย ไม่รู้จะสอบยังไงเวลาสอบนะ ก็จะมาทาโลชั่นนะคะ เขาไม่ได้จ่ายเหมือนเดิมนะคะทุกคน อย่าเข้าใจผิดนะคะ <laughs> มันเป็นโลชั่นกันแดดด้วยนะคะทุกคนอันนี้ จะมาทาเซรั่มที่หน้ากันนะคะ ค่อนข้างลืมเอาลิปมาทุกคนหน้าซีดมากแน่เลย เซรั่มตัววิตามินซีนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันแล้ว เราไป krabi บอกแล้วนี่นะ <laughs> เดินทางประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ไม่รู้จะทันไหมนะ โอเค ตัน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 เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในรถดีกว่าเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะ เราได้อยู่บนรถเรียบร้อยแล้ว แต่นานอยู่นะคะ ที่กว่าจะมานะคะ คนนี้นะคะ
ช่องพี่เกม Channel ครับ
<laughs> ก็เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะไปถ่ายบรรยากาศตอนเดินทางให้นะคะ ไปกันเลยค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเราได้ถึงโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินนะคะ ไปกันเลยค่ะ
อันยองอันยองนะคะทุกคนก็วันนี้นะคะตอนนี้นะคะ เราได้ถึงโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมาถ่ายรีวิวโรงแรมกันนะคะ ก็เริ่มจากห้องน้ำเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ก็แบบสวยมากเลยค่ะ หรูหรามาเห่ามากเลยอะทุกคน อือหือ สวยมากๆเลยนะคะ ก็ไปดูอีกตอนหนึ่งนะคะ ก็นี่ค่ะจะเป็นเตียงนอนนะคะ มีคุณยายนอนอยู่นะคะ สวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นทีวี ตรงนี้ก็รกนะคะ ทำโรงแรมเขารกแล้วหนึ่งค่ะ ก็เราจะเปิดมาดูข้างนอกก่อนว้าวทุกคนต้องอึ้งนะคะ สวยมากแม่ค่ะ โอเคค่ะ แบบสวยมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตให้นะคะแป๊บนึงนะคะ
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity.
สไลเดอร์
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in a one, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. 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 Breathe slow. We should breathe slow. Breathe slow.
ทุกคนเห็นข้างหลังไหมคะ เราอยู่ที่ทะเลกันค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราจะมา vlog ว่าพาเที่ยวเนาะแต่ยังไม่จบคลิปนะคะ ก็นะคะ
สองนิ้วหน่อยสองนิ้วหน่อย
ทะเลค่ะ
เร็วเร็วเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
ร้อนตกขึ้นเลยลูก
นี่นะคะเราอยู่ที่ทะเลนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะไปร้านอาหารกันค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ก็ทุกคนแล้วก็ มา vlog เที่ยวพาเที่ยว <laughs> พาเที่ยว krabi นะคะ ก็วันนี้ได้ไปทะเล ร้านอาหารแล้วก็มาโรงแรมนะคะ ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูจนจบนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย